กินข้าวเช้านำกัน แกงปลากระป๋อง ใส่เส้น แกงปลากระป๋องใส่เส้น นี่ไง อาหารเช้า <laughs> แกงปลากระป๋อง อยู่สวนอยู่ป่ายาง มีอาหาร กินแกงปลากระป๋องใส่เส้น น้ำก็บ่มีดอก มันแข็งหมดแล้ว
ไลฟ์สดบ่
เส้น นี่ก็บักแตง บักแตงไทย นี่น้ำตาล เพิ่มความหวาน
โอ้ยแดด แดดนี่แดดดี แดดดี กินไก่เอาไปแล้วบ่
กินไก่ ให้ไก่ไปกินแล้ว
อ้าว
แต่เมื่อคืน ได้ทอดไข่ อันยังบ่แล้วอยู่บ่
อืม
เอ้ย ตอนรุ่นเลย ได้หลาย เฮ็ดแพง กินข้าวเด้อจ้าเด้อ กินข้าวเช้าเด้อ
เงินเดือนนะ
เสียปีละเท่าใดล่ะ จั่งสิได้
เดือนละ 8,000
ส่งนะ ป๊าด กินข้าวเช้าจ้า มาเด้อ มาเด้อ แกงปลากระป๋อง ปลากระป๋องป๋องหนึ่ง มีแต่เส้น กินข้าวเช้ากันแล้วบ่น้อ อ๋อ เฮ็ดหลายบริษัทจั่งซี้บ่
ครับ หลายบริษัท
ฟังข่าวไปนำ กินข้าวไปนำ หมาอีจ้อยบ่จกหม้อบ่ละอีแห้ง
ครับ
กินข้าวเด้อค่ะเด้อ กรีดยางซะก็แล้ว กินข้าวเช้า
<laughs>
ฝนตกบ่น้อทางพุ้นเนาะ มีมื้อนี้ล่ะฝนบ่ตก ฝนบ่ตกก็เลยบ่ฟ้าว แต่ก็สีมืดๆครึ้มๆมาแล้ววะ กินข้าวแล้วก็ฟ้าวไปหยอดกด
ไปเลย
อือฮึเดี๋ยว
อืม
แตงไทย ก็กินหมดนะ
อืม
เอาอิ่มแล้ว
อืมอืม
กินข้าวกับบักแตงก่อนมัน กินของหวานกินของหวาน กินข้าวแล้วก็ กินของหวานตบท้าย กินของหวานตบท้าย แตงไทยมันบ่หวานใส่เอาน้ำตาลใส่เลย
อืม
กินข้าวกับแตงไทย
อิ่มละ
ต้มปลา
เดี๋ยว อิ่มละ
จาก พฤติการที่ออกมาเท่าที่ข่าวมีเนี่ยนะครับ ยังไม่ได้ยืนยันข้อเท็จจริงนะ ตั้งข้อสังเกตดีกว่าว่าหนึ่ง มันน่าจะมีอะไรที่ ผิดปกติอยู่นะครับ ไล่ตั้งแต่เรื่องของการทำประกันชีวิตนะครับ ยอดมันสูงมากนะครับ แต่น้อง
กินข้าวกับแตงไทยไปเนี่ย
หลักแหล่งไม่มีรายได้
ของคาวแล้วก็เป็นของหวาน
เบี้ยประกันนะครับ คนที่ตรวจสอบคือบริษัทไง ผมถึงบอกบริษัทควรจะออกมา แล้วคุณทำอะไรกันอยู่ตอนนี้นะครับ อันที่หนึ่ง อันที่สองครับ ข้อมูลต่างๆใดๆเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นกรณีของการเอาข้อมูลของบุคคลผู้รับผลประโยชน์เนี่ยไปใส่ไว้ในข้อมูลของผู้ทำประกันภัย
สุกแล้วบ่
ขอบคุณค่ะสำหรับการกดไลค์นะคะ เติมความหวานลงอีกก่อน
อิหยัง
แตงไทยมันบ่หวาน <laughs> เติมน้ำตาลเอา
ภาพมาแล้วส่งไป หรือมีการถ่าย
ว้าย
ภาพคู่กับบัตรประชาชน แม้แต่การยืนยันภาพจากการถ่ายบัตรจากบัตรประชาชนนะ ก็ยังมีข้อสงสัยอีกนะว่าเกิดจาก
เป็นเบาหวานแบบนี้นะ ขาดความหวาน
กินแล้วมันเป็นตาเบิ่งคือจั่ง เนี่ยมันคือตู้งอก ตู้งอกกินตับ
เว้าพื้นลาว
เอ้า ตู้งอก แต่เนื้อมันแข็งดี
สตรีม ต่อหรือบ่ต่อ รับสาย เป็นต่อปะ
ผลประโยชน์ให้สามีได้ยังไง ปรากฏไปเจอ Facebook ของนายปอปลา ปรากฏว่าก็เป็นลักษณะตุ้งติ้ง แล้วก็อยู่ในกลุ่มของชายรักชาย แล้วก็มีอดีตตัวแทนโทรหาเพื่อนของนางสาวชลดาหรือตอง ปรากฏว่าเพื่อนของคุณชลดาก็ยืนยันว่าผู้ตายไม่มีอาชีพนะแล้วจะเอาเงินมาจ่ายค่าประกันได้ยังไง
2.4 ล้านที่ไป
ใช่
บอกได้ยังไงว่ามีรายได้2 ล้าน 4แล้วเอาเงินที่ไหนมาจ่าย
บ่สุก
ก็เลยสงสัยว่าหรือ
แตงบ่
ปอเป็นคนจ่าย แล้วถ้าจ่ายมรดกทั้งหมดมันตกเป็นของปอ แต่ทำไมปอให้ข้อมูลจริงไหม เห็นไหมฮะ เริ่มส่อข้อสงสัยฟังเสียงตัวแทนประกันหน่อยครับวันนี้
มันไม่สอดคล้องกันทุนประกันสูงถึง 9 ล้านบาท ซึ่งเป็นเด็กผู้หญิงอายุ 25 ปีไม่มีรายได้
ก็กินน้ำอ้อยบัดนี้
เราก็เลยรู้สึกว่า
กินข้าวแล้วก็กินแตงแล้วก็กินน้ำอ้อย
ตัวเลขได้ว่าเออมันเป็นสองฉบับ คือประกันมีสองเล่ม ใช่ใช่ น่าจะประมาณ5
โอ้กินข้าวแล้วคืออยากนอน สิบ่นอนซะก่อน จั่งหยอด
ความเอ๊ะของเราก็คือหนึ่งอย่างที่บอกแหละ เป็นผู้หญิงอายุน้อยขับมอเตอร์ไซค์ซูโม่เอ็กทำไมต้องเยอะมากเป็นซูโม่ก็คือปกติคนที่ทำประกันระดับ 9 ล้านถึง 10 ล้านอะรายได้เขาต้องเยอะมาก อาจจะต้องเป็นขับรถยนต์รถเก๋งหรืออะไรอย่างเงี้ยจากสายงานประกันอะนะคะ เราก็เลยเอ๊ะ จากเอ๊ะตอนหนึ่งอะเราก็เลย พอเอ๊ะตอนนี้เสร็จเราเห็นคนรับ ผู้รับผลประโยชน์อะ เป็นในปอเราก็
อืม
เข้าใจว่าเขาเป็นผัวเมียกันเราก็เลยรู้สึกว่า
บัดตอนเอ็ดก็คือเอ็ดได้ซั้นน่ะ
คนนี้รักผัวมากเลยเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทั้ง9 ล้านให้ผัวหมดเลย เราก็เลยแบบ ไปสืบต่อปรากฏว่าพอไปดูโซเชียลของเขาเนี่ย
นักข่าวบ่
เขาดัน
ขายประกัน
ด่าสามีตลอดคนที่ด่าสามีขนาดเนี้ย
อืม
มันไม่น่าที่จะ ให้เงินกันมากขนาดเนี้ยที่เราก็แบบอ่ะ ปรากฏว่าพอสืบโซเชียลไปเอาคนนี้ไม่ใช่
พวกประกันเขาเอะใจ
อืม
สามีนี่ มันเป็นอีกคนนึง
อืม
มันเป็นอีกคนนึงซึ่ง ความสัมพันธ์ระหว่างนายปอกับน้องคนที่ตายก็ไม่ชัดเจนว่าเป็นอะไรกัน เราสืบไปเรื่อยสิ่งที่เราสงสัยมีสองอย่างก็คือ ปอ กับผู้ตายเป็นอะไรกัน
โอ้โห <laughs>
สอง น้องตองมีรายได้ไหม เพราะว่าคนที่ทำประกันเอาจริงคนไทยส่วนใหญ่อะ
บ่หึ่นนี่
ถ้าไม่มีเงินเหลือจริงๆอะ
แต่งแล้ว
อืม
แต่โตมื้อนั้นไก่มันหึ่นกินต้นดึก
ที่เราสงสัยเราก็เลย
คนละสวน
ถามคนที่สนิทกับเขาก็คือเพื่อนพอเราไปถามเพื่อนเพื่อนบอกหนึ่งตองไม่มีเงิน
ทิ่มเลย
สอง สองคนนี้ไม่ได้เป็นอะไรกัน เราก็
คุณผู้ชมครับนี่คือหลักฐานที่ทำให้สังคมได้เห็นอะไรไปพร้อมกันในคดีนี้ ปอยังไม่เป็นผู้ผิด ตราบใดถ้าตำรวจยังไม่ขอศาลอนุมัติหมายจับในบางคดีเนี่ยนะฮะ ย้ำว่าเขายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ แต่ปอต้องตอบให้ได้ว่าใครทำประกันให้ชลด
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะกับข้อพิรุธทั้งหมด ล่าสุดวันนี้ เราเองเนี่ยไปเจอว่าสัญญาทั้งหมดมันมี 5 ฉบับถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
หนึ่งในนั้นคือ1.5 ล้านของไทยวิวัฒน์ลองขึ้นเพจสัญญา 5 ฉบับขึ้นมาอีกรอบหนึ่งก็ได้ฮะเราได้มีโอกาสไปพูดคุยกับไทยวิวัฒน์ทางโทรศัพท์
อืม อืม
เราก็ถามทางบริษัทไทยวิวัฒน์
ถ้าอยู่วัดอย่าว่าเฮ็ดรถเจ้าประกัน
จ่าย 1.5 ล้านไปหรือยัง
อืม
รถเจ้า
ปรากฏว่า1.5 ล้านเนี่ยเขายังไม่ได้จ่าย ตัวแทนบริษัทไทยวิวัฒน์ให้ข้อมูลกับ
อย่าเฮ็ดไว้รถ
อืมจ่ายยากแท้ซั้นน่ะ
เรานะครับเพราะ เขาบอกว่าการสมัครของไทยวิวัฒน์เนี่ยสามารถทำออนไลน์ได้
เอ้า อันนี้ประกันคนเนาะ
<chuckles>
คุณผู้ชมครับขณะเดียวกันอีกชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจ
ประกันรถก็สิบ่คือกันนะบ่หาเรื่องอยู่
เสียง
อืม
อธิบายเรื่องคลิปเสียงสิมันมีอะไรเกิดขึ้น
คลิปเสียงเนี่ยเป็นของประกัน
ผู้หญิงอายุ 25 ปี
ของ FWD แล้วกันค่ะที่ทำเป็น2ฉบับแรกเนี่ยนะคะคือจ่าย
มันมีเงินจ่ายประกันตั้ง9 ล้าน
เงิน5 ล้านบาทกับตัวที่2จ่าย4 ล้านบาทแต่ตอนนี้ยังไม่ได้มีการจ่ายเนื่องจากติดขัดเรื่องเอกสารเนี่ยนะคะแต่ปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ย
ทุนประกัน ขี่ก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ซูโม่ อิหยัง
นายปอปลาได้มีการโทรศัพท์ไปยืนยันกับอดีตตัวแทนประกันภัยของ
แล้วมันบ่เฮ็ดให้มัน
FWD บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นสามีใหม่ของคุณชลดาเพราะว่าได้ดูแลคุณชลดาได้ตั้งแต่ท้อง3
อืม
เดือนและสามีเก่าทุบตีทำร้ายชลดาก็ย้ายมาอยู่กับนายปอปลาส่วนเรื่องเงินประกันอะไรเหล่านี้เนี่ยปรากฏว่าตัวแทนประกันคนนี้เขาไม่รู้เรื่องแต่เรามีคลิปเสียงตอนที่นายปอปลาคุยกับอดีตตัวแทนประกันยืนยันว่าตัวเองเป็นสามี
มันจะมีเรื่องฟ้องประกันประเด็นสำคัญคือเรื่องฟ้องถามว่ากระเทยปอเนี่ย
อือ ตอนเอ็ดเจ้าของบัดรับเอ็ดเนาะ
อะไรเขา เพราะกระเทยปอโกรธที่ว่าประกันไปคุย
อืม
สิผ่านเนาะ
ประวัติหาว่าเขาเนี่ยเป็นตุ้งติ้ง
ใช่
แล้วเหมือนกับกระเทยปอกำลังสงสัยว่าจะมาสืบประวัติทำไมคุณมีหน้าที่เหมือนกับทำประกันคุณก็ต้องจ่ายให้เขาไปสืบเขา
ก็ต้องโทษตัวแทนผู้ เอ็ดนี่วะ
แล้วเหมือนกับไปสงสัยว่าเขาเป็นกระเทยทำให้เขาเสียหายคลิปเสียงที่กำลังจะเปิดคือคลิปที่กระเทยขู่ประกันเอาฟังเสียงฮะ
เอ็ดเลย
เนื้อมันหลาย เนื้อคนละแบบ
ไม่ได้ไม่ได้
อืม
เพราะว่า ในตลาดมันมีแต่บักแตงนี่เนาะ พันธุ์นี้แหม
เปียกมันก็เขียวๆพร้อม
อืม
สุกบ่ดีซื่อๆแต่มันสุกดี
เปลือกบางเนาะ
เอ้า ตัวใหญ่สุกแล้ว แม่นอยู่บ่ น่ะ
กินข้าวเช้าเด้อจ้าเด้อ กินข้าวแล้วก็กินของหวาน
พาเบิ่งอยู่บ่
ข้าวหือ
เนาะคนละพันธุ์เด้เนาะ
อืม อืมแตงไทย กินข้าวจ้ากินข้าวอืม แตง
ชึบโอ
สุกอยู่บ่
้ สุก
<chuckles>
พันแคนตาลูปแซ่บเดะเนี่ยจั่งว่าข้อยกินดี
พันแคนตะลุ
มันเป็น อืม
<chuckles> มะม่วง <chuckles> แตงไทยพันแคนตะลุป <chuckles>
อือฮึ
ซ้อมตั้งแต่แฟน
กินนำข้อยบ่ กินบ่เบิดเดะนี่บาดนี้ เฮ็ดขนมก็สิแซ่บเนื้อมันแข็งตัวนี้
บ้านกินอิ่มหลายอยู่ยาก
อยู่ยาก
อยู่ยากตัวเนาะ กินแตงไทยนำกันเด้อจ้า กินข้าวเสร็จก็กินแตงไทย กินแตงไทยเสร็จแล้วก็กินน้ำอ้อย น้ำอ้อยกับข้าว เพิ่มความหวานพุ้น ที่น้ำตาล <laughs> เพิ่มความหวาน
แน่ บาดนี้จั่งโทรมา ตัดแล้วเนาะ ถ้ายอด
ตัดแต่ปลากับปลาอ่อนทางในอะนะ
บ่ได้ตัดซะบ่
ตัด
อยู่ที่ป่ายาง
อืม
เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า
บ่ทันได้
กินข้าวอิ่มแล้ว
ยังอยากสิตัดปลานอกเบิดจัง